พ่อทำข้าวเหนียวให้ลูก
Wow!
เหนียวกินกับช้อนเหมือนเหมือนโจ๊ก เดี๋ยวอร่อย
วันอาทิตย์ หิวข้าว เด็กวัยรุ่นทำอะไร เล่นโทรศัพท์ นาตาลีวันนี้อยากกินอะไร
ลาบไก่
ลาบไก่กับอะไร
ตำมะฮุ่ง
ทำมักฮุงอะไรอีก
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อันนี้เป็นข้าวเหนียวจริงๆเหนียวมาก มีคนเขียนมาฝรั่งทำข้าวเหนียวบ่เป็น
พ่อทำได้
พอเรียกก็มาช่วยเนาะ
ดีล
ดีล ครั้งแรกเราก็ตัดไก่ เราจะตัดชิ้นเล็ก อ่ะมาสับไก่ เราก็ตัดหอมแดงโอ้ย อ๋อเงย ประมาณนี้ก็พอนะ พริกหนึ่งเม็ดก็พอสำหรับ ลูกกินด้วยเนาะให้นาตาลี ใบมะกรูด ผักชีนิดหน่อยฝรั่งบ่มักลูกชอบนาตาลีก็ชอบบรูโน่ก็ไม่ชอบเท่าไหร่ ต้นหอม มามาทำลาบบรูโน่ต้มน้ำนิดหน่อย รอแป๊บนึงให้มันร้อน น้ำเดือดแล้ว เราใส่ไก่ลงไป ลงไปคั่ว ใส่เกลือนิดหน่อย น้ำตาลด้วยนิดหน่อย ไก่สุกแล้วพี่น้องมาทำลาบ น้ำปลา ประมาณ สองช้อน พริกไม่เอาเยอะนาตาลีกินด้วย พอแล้ว ข้าวคั่ว หนึ่งช้อน ครึ่ง อืมหอมแล้วใส่หอมแดงกับพริกกับใบมะกรูด มะนาวด้วย บีบเหมือนบูโน่ทำ ฝรั่งบีบไม่เหมือนคนไทยเนาะ เอาอีกนิดหน่อย มะนาวเล็ก mix ดีๆ ชิมลาบให้หน่อย
อร่อย
อร่อย
ไม่ต้องใส่อะไรอีก
นาตาลีใส่ผักชีกับ ต้นหอมลงไป mix ดีๆ แล้วก็ใส่สาระแหน่เนาะนาตาลี
ลาบไก่เสร็จแล้ว
นาตาลีจะทำอะไร
ปอก นาตาลีจะทำตำมะฮุ่ง ใส่กระเทียมกับพริกก่อน เป็นตายัน แล้วก็เราใส่น้ำตาลปี๊บ เราจะใส่ถั่ว แล้วก็ใส่กุ้งแห้ง อุ๊บ
ใส่มะนาวเยอะไหมนาตาลีเอาวะ
เยอะ
เยอะไหม บีบมะนาวเหมือนฝรั่งทำ เอาชิมนิดหน่อยเนาะโอเคไหม นาตาลีชอบเปรี้ยวเนาะ
อือหือ อือหือ
ตำอีกเนาะ อืม
อุ๊บ
ตำให้หน่อย
ไม่รู้ทำยังไง ช่วยหน่อย
ใส่ชูรส นิดหน่อย น้ำปลา ปลาแตก รู้ไหมพ่อลืมอะไร มะเขือเทศ ไม่มีเราก็ใส่ถั่วฝักยาวดีหรือยัง
แซ่บ
อันนี้ส้มតំ ที่ไม่มีมะเขือเทศ <laughs> น่าตลกจริงๆ เราก็ดูว่า ข้าวเหนียวดีไหม ไม่ดีพี่น้องเห็นไหม อันนี้อะไร
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวไม่ดี ไม่รู้รู้เราทำอะไรผิด มันกินได้ไหม
กินกับช้อนได้อะ
เฮ้ยมามาชิม ลาบไก่ อืม ลาบไก่อร่อย
อืม
อืม
อร่อยมาก
อืม อืมเราทำเก่งนะเท่านี้ แล้วก็ ตำมะฮุงที่ไม่มีมะเขือเทศเป็นยังไง
ลืมซื้อ
เมียน ไปทำเพื่อนบ้านด้วยมันไม่มีด้วย อืม
อืม
อืมอร่อย กรอบด้วย ไหนดูสิ ไม่ได้เผ็ดมากเนาะ ไหนดูสิ ปาด รวมด้วย อืม
อร่อย
ข้าวเหนียวติดมือรู้ไหมเราลืมอะไรด้วย แช่น้ำเย็น ให้มันกรอบ
อืม
เมียนปะ มันเหนียวนิดหน่อย เนาะ โอเค
อืมข้าว
โอเคเราไปแล้วสวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย ทีมสวิตเซอร์แลนด์ กี่ point
ไม่
ไม่บอก
ไม่
รู้ไหม ถ้าไม่บอกก็เป็นอะไรไม่ดี
อร่อย อร่อย
บ๊ายบาย